สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ ช่องควาญแสบ Channel นะครับ วันนี้ พี่ต้อม เอาช้างไปเลี้ยงทุ่งนาครับ แล้วก็กำลังเอาช้างกลับมา นี่ครับ
หนาเดียวไรพี่แป๊บเดียวเลย
พี่ต้อมไปเลี้ยงช้างที่ไหนมา พี่ต้อมไปเลี้ยงช้างที่ไหนมา ไปทุ่งนามา ครับ ตอนนี้พี่ต้อมเอาช้างมากินน้ำ แล้วก็ จะเอาเข้าบ้านวันนี้ ว่าวะ ผู้ชมเขา นี่มากินน้ำตรงศาลประกรรมนะฮะนี่ไปศาลประกรรมเรา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ พี่ต้อมก็เปิดน้ำ ตรงนี้ให้ นี่แม่แป้งของเรา กับถุงเงิน กินไปแก้มไป ผ้าไหม
ตกใจว่านก
ไหน เป็นอะไร
ตกใจนก
นก ไปเอาแป้งปะ แป้งก็จะดมอ่ะ อันนี้เป็นหนังประกำนะครับเป็นเชือกหนังที่ทำมาจาก
แดง
หนังควายครับ ดูพี่ถุงเงินก็ดูดน้ำเอ้า ตะกี้น้ำยังเต็มอ่ะดูด2 ครั้งเองหมด ป้าแป้งป้า
นี่แฟนฉลาด
แป้งฉลาดกว่าครับดักเอาตามก๊อกน้ำนะครับ ไม่ให้ถุงเงินนะถุงเงินก็จะดูด ในถังใหญ่แต่แป้งก็คือ ดักเอาในก๊อกน้ำครับ คือ2เชือกนี้จะไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า ผ้าไหม เชือกนี้ก็ ไปด้วยกันเพราะว่าติดกันครับเป็นคู่บัดดี้กันนะฮะ ช้างส่วนมากแล้วเขาก็ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้เขาจะจับคู่กันครับ แต่ที่จริงเขาจะอยู่เป็นตัวเมียอยู่เป็นฝูงนะครับ ตัวผู้นี่จะสันโดษครับ น้ำตกก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำ เกือบปิดแล้ว อากาศมันร้อนครับ เป็นวันว่างๆของพี่ต้อมเรานะครับ สงสัยอิ่มน้ำแล้วครับ ถุงเงินก็เล็มกอไผ่นะครับ ดูพี่แป้ง พี่แป้งทำอะไร พี่ต้อม
ก้านมะพร้าว
อ๋อ พี่ต้อมขึ้นมะพร้าวแล้วก็เอาก้านทิ้งไว้ให้กิน นี่ครับ ทุ่งนาครับ เริ่มร้อนแล้วครับ กลางวันเริ่มร้อนครับ ตอนช่วงกลางคืนกับ ตอนเช้าก็หนาว นี่ยังกินน้ำไม่เสร็จครับ อยู่สุรินทร์ก็อาหารการกินก็จะลำบากกว่าอยู่เชียงใหม่นะครับ ต้องเข้าใจครับ เราก็ต้องสอนช้างให้รู้จัก อยู่ให้เป็นแล้วก็อยู่ให้ได้ครับ มีอะไรก็กิน แต่อาหารทางสุรินทร์ครับ จะไม่มีสารเคมีตกค้างแน่นอนครับ เพราะว่ากิ่งไม้อะไรเราไม่ได้ไปฉีดยาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรครับ ถ้าอยู่เชียงใหม่เราไปซื้อต้นข้าวโพดครับ ด้วยความจำเป็นมันก็ยังมีสารเคมีตกค้างบ้างนะครับ แต่อยู่ทางนี้คือปลอดภัยแน่นอน 100% โซ่ครับ ต้องเป็นโซ่เส้นยาวๆนะครับ เวลาไปมัดใน ทุ่งนาครับ จะได้กิน กว้างๆ จะได้กินเยอะๆครับ ดูพุงครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ครับ พี่ต้อม สวัสดีครับ